ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาดู KUBOTA นะครับ ตัวนี้เป็น แอล วัน สองหนึ่งห้า นะครับ ตัวนี้เป็น ยี่สิบเอ็ด แรง สามสูบ เป็นพวงมาลัย power เป็นเกียร์ shuttle ครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง Direct นะครับ ก็ตัวนี้ body ก็เดิมๆนะครับ นี้มีกระบอกปรับเอียงมาแล้วนะครับ มีหูลากเทรลเลอร์นะครับคันนี้ ก็ยางดอกดีสี่เส้นนะครับ นี่ครับ ยางเดิมๆนะครับ เป็น Made in Japan นะครับ นี่ครับ ก็ body ก็พอได้นะครับ body ก็ค่อนข้างสวยอยู่นะครับอันนี้ นี่ครับ ก็หน้าเดิมๆนะครับ อันนี้สีเดิมนะครับ จะมีเป็นเงาด้านตั้งแต่ตรงนี้ครับ มาถึงตรงนี้ครับ เป็นรอยเหมือนผ้าคลุมนะครับ เป็นรอยเหมือนผ้าใบคลุมตรงนี้นะครับ แต่ก็ยังสีเดิมอยู่นะครับนี่ครับ ก็โดยรวมก็ยังสวยอยู่นะครับ ตัวจริงก็จะมีรอยขีดข่วนบ้างครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ครับ นี่ก็สีเดิมนะครับ แผ่นเพจตัวรถยังอยู่นะครับ ตัว body ก็ยังมีอยู่นะครับ ครับ นี่ครับ power steering ครับ ตัว body ไม่มีผุนะครับ ก็ตัวนี้ค่อนข้างสวยอยู่นะครับ มาไล่เกียร์นะครับ ตัวนี้จะเป็น slow นะครับ slow ก็มีสี่ระดับนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ก็ตัวนี้ four wheel ครับ ขับสองขับสี่ครับ เดินหน้าเป็น ฝักเดินหน้าเป็นขับสี่ครับ กลับหลังก็จะเป็นขับสองครับ ตัวนี้ อ่า ตัวนี้จะมีช่วยเลี้ยวด้วยนะครับ ก็จะเป็นดึงขึ้นนะครับ มาหน้าแล้วก็ดึงขึ้นนะครับ ก็จะเป็นเลี้ยววงแคบนะครับ ตัวนี้จะเลี้ยววงแคบได้นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นปรับห่างช้าไวครับ ตัวนี้มีกล่องเก็บเครื่องมือครับ ครับ นี่ไฮดรอลิกด้านหลังครับ ยกขึ้นยกลง อ่า แอล วัน ตัวนี้เป็น แอล วัน ตัวสุดท้ายนะครับ ก็ก่อนที่จะเป็น จี แอล แล้วครับ นี่ครับ พี ที โอ ตัวนี้มีจะมีปั่นหน้าสี่ระดับนะครับ ตัวนี้จะปั่นกลับหลังได้เหมือน จี แอล แล้วครับ นี่ครับ ปั่นกลับหลังได้หนึ่งระดับนะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์หลักนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ ใส่คาไว้ได้นะครับ ก็เวลาทำงานครับ ใส่เกียร์สามครับ ตัวนี้จะเป็น shuttle นะครับ ก็เดินหน้าสามถอยหลังสามนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเกียร์หลักครับ ใส่คาไว้เลยได้ครับ ก็จะเป็นเดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ shuttle ครับนะครับ ตำแหน่งกลางจะเป็นตำแหน่งเกียร์ว่างนะครับ ก็ถ้าเดินหน้าสองครับ ก็จะถอยหลังสองครับ เดินหน้าสี่ก็จะถอยหลังสี่ครับ ครับ จะใช้งานง่ายครับ เกียร์หลักใส่คาไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็ใช้เดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลังครับ นี่ครับ เกียร์ shuttle ครับ ก็ตัวนี้เป็นเครื่อง Direct นะครับ ก็เหยียบคลัตช์สตาร์ทเลยครับ นี้ไฟเลี้ยวนะครับ เดี๋ยวไปดู พี ที โอ นะครับ พี ที โอ ตัวนี้ปั่นขวาสี่ระดับนะครับปั่นกลับหลังได้นะครับนี่ครับ นี้ปั่นขวานะครับลองปั่นกลับหลังนะครับ พี ที โอ ใช้ได้ทุกเกียร์นะครับ อ่าครับ นี้ปั่นกลับนะครับปั่นซ้ายนะครับนี่ครับความไวก็จะตามรอบเครื่องอีกทีนะครับ นี้ไฮดรอลิกด้านหลังครับก็ขึ้นลงปกตินะครับ วางช้าวางไวปรับได้นะครับปิดเปิดน้ำมันได้ครับ อ่านะครับ ก็ตัวนี้มีกระบอกปรับเอียงครับนี่ครับปรับบนรถได้เลยครับนี่ครับ ปรับแขนข้างขวาครับสูงต่ำก็ปรับบนรถได้เลยนะครับตัวนี้ ก็ได้ใช้นะครับตัวนี้ปรับตั้งฐานครับปรับ ตัดหญ้าครับพื้นที่เอียงก็ปรับตามพื้นที่ได้เลยนะครับ ก็ตัวนี้เป็นพวงมาลัย power ครับนี่ครับ ก็เด็กก็ขับได้นะครับผู้สูงอายุก็ขับได้ครับนี่ครับ ก็ไม่ได้หนักนะครับนะครับ คันเร่งครับ ไฟหน้าก็ติดครบนะครับเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันนะครับ นี่ก็จะเป็นเครื่องสามสูบนะครับเป็นสีเดิมๆนะครับนี่ครับ นี่จะเป็นปั๊มสองชั้นนะครับเป็นปั๊ม ด้านหลังจะเป็นพวงมาลัย power ครับอันนี้ปั๊มไฮดรอลิกนะครับนี่ครับ นี่ที่เติมน้ำมันดีเซลครับ น้ำหม้อน้ำครับอยู่ตรงนี้ น้ำก็ปกตินะครับ พวกแป๊บพวกนี้เป็นสียังเป็นสีทองอยู่นะครับนี่ครับ ถ้าเดิมๆนะครับ ตามน็อตตามนี้ครับ สีทอง รวยระบายนะครับ ก็คันนี้เครื่องก็ค่อนข้างดีนะครับ ก็ยังไม่มีระบายนะครับ กำลังก็ค่อนข้างดีอยู่นะครับ นี้ดับก็ดับที่สวิตช์กุญแจนะครับ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นดึงดับอีกตัวนะครับ ครับตัวนี้ก็จะเป็น L หนึ่ง สองหนึ่งห้า นะครับ ยี่สิบเอ็ด แรงครับ ตัวนี้สามสูบพวงมาลัย power ครับ เกียร์ shuttle ก็เผื่อใครหาสเปค ประมาณนี้นะครับ ก็นี่ครับ ตัวนี้เป็น ยี่สิบเอ็ด แรงนะครับ ก็สนใจไงก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สอง สี่ สอง เก้า เจ็ด สี่ ห้า ครับ เป็นเบอร์โทรและเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ หรือมาดูตัวจริงได้ครับ แถวสี่แยกไฟแดงซอยสิบสองครับ อำเภอพนานิคมครับ จังหวัดลพบุรีครับ ครับ เข้า Google Map ก็ได้ครับ พิมพ์ว่าโอ๋ซอยเก้าลพบุรีครับ จะขึ้นมาตามตำแหน่งนะครับ ตัวนี้ความกว้างตัวรถอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เซนนะครับ ครับ เผื่อใครไปหาใช้ ลากเทรลเลอร์ ลากแอร์บัสนะครับ นี่ครับ ตัดหญ้าในสวนนะครับ ไร่ข้าวโพดนะครับ นี่ครับ คล่องตัวนะครับ เป็น เกียร์ shuttle นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทครับ ราคานี้ไม่ไกลก็จะส่งให้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ก็สนใจก็โทรมาสอบถามครับผม ก็จะเน้นโทรนะครับ โดยมากจะไม่ค่อยได้ตอบในคอมเมนต์เท่าไหร่นะครับ ครับ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ เผื่อตรงงานท่านใดนะครับ ตัวบอดี้อะไรก็พอได้นะครับคันนี้ มาลองขับดูได้ครับ ครับ ครับสนใจก็ติดต่อสอบถามมาครับ ขอบคุณครับ